สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อ่าพี่มาจากไหนคะ
ผมมาจากอำเภอประคำครับจังหวัดบุรีรัมย์
อ๋อ ชื่ออะไรคะ
วิไลคูนอง
อ๋อจ้ะ อันนี้มาตั้งแต่กี่โมงคะ
มาจากตีสามครับมาจากตีสาม
อ๋อ ตีสามมาถึงนี่
ครับ
จ้ะ แล้วอันนี้มาเอาพันยางกี่ต้นคะ
ไอ้มันหกร้อยกว่าต้นนี่แหละครับ
อ๋อ
ไอ้รวมตั้ง
สองห้าหนึ่งด้วย
ครับ
จ้ะ อันนี้เดี๋ยวเอาไปปลูกเลยหรือเอาไปตั้งไว้จ๊ะ
เอาไปตั้งไว้ก่อนครับมันฝนมันยังไม่ตก ฝนตกก่อนยังจะไปปลูก
อ๋อ อ๋อ แต่ขุดขุดหลุมอะไรเสร็จเรียบร้อย
ยังไม่ได้ขุดหรอกครับ เอาไปช่ำไว้ก่อน
<laughs> จ้ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ อันนี้ อันนี้ดูมาจากช่องเจ๊ชงใช่ไหมคะ
ไอ้ครับครับ
โอ้ขอบคุณค่ะ
ดูประจำเลยครับ
จ้ะ ขอบคุณจ้า
ไปหมดแล้ว ไม่หมดเราต้องเปิดท้ายมาซ่อนก่อน
เดี๋ยวหนู ขายนี่
ซ่อน
อันนี้เป็นฉัตรเดียวค่ะ ฉัตรเดียวเขาจะรูปทรงแบบนี้แหละจ้ะ
ยี่สิบกว่าต้น
ถ้าฉัตรสองพอลงดินไปแล้วเขาจะยาว ยาวแล้วต้นสวย
พอดีเลยผมเอาเอาไปตั้งไว้ก็ช้ำไว้กันพอดีจัดสองขึ้นพอดี
จ้ะ
พอ พอจะได้ปลูก
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวจริงจะพึ่ง
หรือว่าสอนตรงนี้ดี
มันจะไม่หมดซ่อนท้ายได้เนี่ยตั้งสองชั้นขึ้นไปเนี่ย เปิดท้ายก่อนเอาลงเปิดท้ายก่อน ถึงเอาลง ใจเย็นนิดนึง
เหลืออีกสองกี่
ใจเย็นนิดนึงใจใจเย็น
รถมันคันหน่อยกว่า
<laughs> นี่นะคะ ฉัตรเดียว
เปิดท้ายแล้วต้นต้นขึ้นชั้นสอง
อืม
ต้นชั้นสอง เออ ต้นก็ ขยับออกมาวางก่อนแล้วทอนต้นแถวที่สามที่สี่อะไรนะ อืม สองแถวสามแถว เดี๋ยวเราดึงแสลมตึงมันนี่เลยมันไม่ตีหยอดอยู่แล้ว
อันนี้กินข้าวเช้ามายังจ๊ะ
ไอ้กินแล้วครับไอ้ไอ้กินมาทางรถเลย
กินจะเป็นลมแล้วครับ
อ๋อ <laughs> เดี๋ยวเส้นนี้ก็ออกเดินทางต่อ
ครับผม
จ้ะ
กว่าจะถึงบ้านกันแล้วมอง <laughs> มืดพอดีเลย
คนสั่งของที่นี่ไม่ต้องไปกังวลตัวมาหรือไม่ตัวมาให้ของดีเหมือนกันเหมือนกัน
มันใหญ่ไปนะปีหน้าตัวนี้
ขนไปภาคเหนือไปเมื่อวานสามสี่เที่ยว
มันใหญ่
ถามความพอใจถูกใจแล้วบอกว่าโอ้โหของมาถูกใจมาก ไม่ใช่ว่าอมเจ้าของไม่มา ให้แบบไหนก็ได้ไม่ใช่เลย เออแต่แลมพนูนไม่มีรูเลยนะ
จอเลยครับ
เราตีทีโอ้
ห้าเข็มเข็มเข็ม
มันเป็นระบบนะ โอ้โหถุงโคตรใหญ่อะ
ถุงมันใหญ่
ถุงเล็กใหญ่ไม่เหมือนกันนะ
ตอนเขาดีนะครับนี่เตรียมหาย
ถ้าอันนี้แถมเข้าไปกี่ต้นอ่ะ ห้าต้น
ถุงเล็ก
นี่เราแถมไปห้าต้นกันหักนะ
เนี่ยแป๊บนึง อืมเข้าไปสอนในนี้
ตอนไม่ต้องบอกเพราะว่าถ้าเราบอกไปแล้วเดี๋ยวมันน่าจะ
ได้ไหมเนี่ยพี่ มาช่วยหน่อย
หมักหมักแป๊บนึงก่อนทำไมหมักก่อนเดี๋ยวแสลมจะไป
เป็นไง
หมักลงเลยจับ
ทำไมอ่ะ โอเคสามสิบ หมดไหมพี่ก๊อต สามสิบนะ
แต่ต้นยางหลาย
อืม
ที่ทำมาแล้ว ประมาณ
นี่อยู่เลยนะ
ห้าสิบไป
มันใหญ่ไป
เขาก็อายุ
หญ้าต้องลดถึง
ถ้าถุงเล็กเนี่ยเต็มครับ
เหลือทำมาก่อน
แปดร้อย
นิดเดียว
ใส่ปะ
ชั้นสองนี่แบกความหวังไว้กับพี่กรณ์อย่างเดียว เปิดตั้งได้แค่ชั้นเดียว สองชั้นตั้งไม่เป็น
พระเอกนั่นเนี่ย ยอมรับโดยดี
ฝึกไว้จะได้แข็ง นักฟุตบอลต้องมีตัวตายตัวแทน
ไม่ตัวตายตัวแทนด้วยไม่มีตัวสำรอง ตัวตายตัวแทนเลยเหรอ
ใช่ป่วยอยู่โรงพยาบาลมาหามออกมาเอ้ยไปตั้งยางก่อนวะ
อืม
มันไม่มีใครตั้งนะไม่ได้
<laughs> ตัวตายตัวแทน
มีตัวตายตัวแทน
ถือทางออกซิเจนมาเลย
ไม่ทางออกซิเจนไม่มาคัดเลือกทหารป่วยป่วยเท่าไหร่ก็ต้องได้มานะ ให้ต้องมีหลักฐาน นอนติดเตียงก็เอามา
อืมต้องเอามาด้วย
อืมเอามานะเมียนเขาออกข่าวให้
เตียงเลย เดือดร้อน
เดือดร้อนทั้งหมด
โอเคกำลังไปได้สวยเลย
เดี๋ยวนะลองไม่ดี
ไปเรื่อยๆนะ
เอาไปลงไป
ด่วน
ลงลงนะ
มันก็แบบนี้ไง
รู้ว่าเคยทำ
บอกแล้วไงตอนเนี้ย บอกว่าบอกไม่พี่ก่อนคนเดียว
คนทำเคยทำอย่างนี้
แต่ถ้าหักอะงานเข้าคนเดียว
แถมไปเยอะๆเลย
ฉันแถมการหัก
ไปเยอะ
ตั้งแต่ไปเยอะ
ถึงสิบ
ไม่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 ดึง ไม่ดึงไปได้แค่ไหน
ๆอันนี้เราใช้สแลม
โอ้ได้ข้างบนอย่างเดียวเลยว่า
อันนี้เขาเตรียมสแลมมาเรียบร้อย
เออนี่เออนี่
เพราะมันไปปั่นใส่ตั้งแต่
เอาไปข้างอะเนาะ มันไกลด้วยนะไม่ใช่ไกลเนาะ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูใบพื้นเหล็กมาเดี๋ยวดูใบเหล็กมา
ถุงดูดิ แต่ละ ทั้งถุงทั้งต้นสูสีกันหมด
พระสวดแล้วอยากจะหลับ อืม
ใจเย็นๆอย่าเพิ่งรับ
อย่าท่าน
อย่าสินะ
เดี๋ยวติดรถเข้าไปด้วยงานเข้าเลยนะ
การรถ
<laughs>
ฟังเสีย
เฮ้ยสูสี
ในเน็ต
อะไร
ต้นทุเรียนเขาคือยังก็ตัดยอดเลย
ใช่ตัด
ออกเขาลูกทุเรียนเขาต้องตัดยออกมาเห็นเลย
กลัวลม กลัวลมแล้วเราดูแลง่ายด้วยรถ ไอ เราดูแลง่ายตรงว่ามันไม่สูงผลยาจะยาก
แล้ววันนี้คนกล้วยก็หายตาย
เขาต้องตัดโอ้โห
แล้วค่อยใส่พร้อมกัน
ทิ้งต้นยาง
บิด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 
ขึ้นไปตรงเนี่ยประมาณนี้ก็จะตัดประมาณเนี่ย
เฮ้ยเอ้ย เอา
ทิ้งย้ายเขาติดทิ้ง
ต้ม
บัก
ตัดเลย
บัก
ตัด
พอละ
ต้นเนื้อใหญ่กว่านี้เลย
เมา พอละ
ผมมาตรงไหน
เขาบอกว่า
ปัก
ล็อกมันไม่ค่อยแน่น
โอ้เขาไปของลุงยง
เออเขานุ่น
ครับไปเลยตรงไหน
ต่อไปของลุงยงเห็นไหมอย่าไปว่าตัดยอดทิ้งกับตัดเครื่อง
ตัดเกี่ยง
เวลาเขาตัดลูกเขาแต่งลูกปุ๊บไม่มีใบเลยทั้งต้นมองไม่มีใบเลย
ไม่มีใบเลยหมด ตัดเกี่ยงเลยไม่เห็นใบเลย
ติดติดกัน
แต่ที่หักมาก
ทำเขาโอ้โหแต่ถึงปีปีเขาได้เยอะนะจนตัดยอดน่ะ
ถึงที่เอาไอ้กล้ามเนี่ยนะ
ติดไว้ก่อนเออ
อืมนั่นนะเขาได้เยอะแต่เขาก็เอาใช้ไม่ทำทำทุกลูกนะ
เป็นไหม เออเออได้ได้ได้ ได้มัน
เพราะไม่มีใบให้แฝงมีแต่ลูกก็แฝงละเลยต้องข้าม
เออ
ถึงดึงแสลมทิ้งค่ะ เกิดจะลง
อ๋ออันนี้ก็ปลูกน้ำเขาปะเนี่ย
ไม่เป็นไร
ใช่
ใช่
เอ้ย
ครับผมผมมา
จ้ะแล้วเอาไว้ตรงไหนเนี่ย
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวผมไปข้างหน้ากันเลย
อ๋อจ้ะ
คนน้อยไม่เป็นไรละ
ลุล่วงไปได้ด้วยดี
สำเร็จ
แต่เมล็ดด้วย
อ่าไม่เต็มเลย
แบบสวยงามเลย
ลงเต็บมาช่วยกระทิงไอ้นี่ดู
กลายเป็นไม่เต็ม
ไม่เต็มเหรอ
ครับ
มึงนี่ทำกันได้ไรละแบบ
พอดี
ทำกันได้หลายแบบเนี่ย
ที่ไม่พอก็ไม่พอ
ๆพอพอดี
เอาอีกต้นไหม
มาช่วยกระทิง
สามห้าห้าเจ็ด
เย็บเหรอ
เย็บ
เอาตัวมันล้มอย่างมา
มีเข็มมาของ
อันนี้ไม่ล้ม
ขอผมมาดีกว่า
อันนี้มันมันจะล้มพุดกันหมด พอดีมาก็แน่นนะแน่นนะ แน่นนะเอาอีก
ช่วยเขาทำสแลมเดอร์
แน่นเปี้ย
ไม่มีขนมไม่กล้วยไปนอนนู่นละถ้ามีขนมไม่ไปไหนอ่ะ
ทิมทิมข้างให้มันคุมได้ทางด้วยหนุนตั้งหนุนมาก็ได้ เอ๊ะมึงไปพันหนุนได้จริงพันเอาเข็มพัน
เย็บเหรอ
เห็นปะ
อ๋อเย็บเอาครับ
มันเย็บเอานะ
พันพันพัน
พัน
นี่
เอาตรงนี้ เอานิดนิดจับตรงนั้นให้หน่อยเดี๋ยว จะดึงตึง
แทงทางนี้ขึ้นไปพันอ่ะพัน
อะเจือ
ไม่ต้องไม่ต้องหางอ่ะหางมาแล้วมันจะไปแยก
อะเจือ
มันจะลอกน้ำหาเลยนะ
อืมนั่นนั่นเป๊ะเป๊ะเลย
ไม่ต้องหางต้องหางมากไม่ไม่ต้องหางมาก ริมริมก็ได้ก็พอไม่ต้องไปเยอะลึกลึกเรื่อง
ๆอืมเยี่ยม
จ้า ห้าร้อยต้นห้าห้า ยี่ห้าสองหมื่นห้า อีกร้อยต้นก็อีกสามพันห้า ลูกชมคิด